สวัสดีค่ะช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพทอัปเดตนะคะ แล้วก็กิจกรรมประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้าน แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ใครอยากจะสมัครสมาชิกหรือโดเนทสามารถดูได้ใต้คลิปเลยนะ แล้วก็วันนี้นะคะ อืมก็มีกิจกรรมฉลองจะครบรอบ สิบ ปีเกม Black Desert นะคะ ก็เลยมีกิจกรรมแจกของเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีกิจกรรมฮาโลวีนด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย เอ้ย เดี๋ยวก่อน พูดแต่กิจกรรม มี patch ด้วยทุกคน <laughs> patch ก็มีหลายๆอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย ไปเลย หากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วย ช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะคะ ก็มีทั้งในเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะ หรือหากใครมีคำถามเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินนี้ก็สามารถสอบถามเขาได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับเอ่อเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รบกวนตรวจสอบก่อนการเติมเงินทุกรอบนะคะ หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คราคา หนึ่งพัน ขึ้นไปนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เนื้อหาเพิ่มเติมปรับปรุงก็มีการเอ่อเขาบอกว่าจากการอัปเดตเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้มีการปรับระบบความแม่นยำและหลบหลีก ซึ่งเมื่อหลบหลีกสำเร็จจะแสดงขึ้นคำว่า miss พร้อมกับเปลี่ยนแปลงให้ปรับใช้ค่าความเสียหายที่ลดลง อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่ความเสียหายพิเศษเกิดขึ้นพร้อมกับ miss นั้นยังเป็นส่วนที่ยังไม่มีการแสดงผล ดังนั้นจึงทำกำลังดำเนินการปรับปรุงในส่วนนี้อยู่ผ่านการอัปเดตครั้งนี้นะคะ ขออภัยให้นักผจญภัยทุกท่านสำหรับความสับสนที่เกิดขึ้นขออภัยที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขที่เรากำลังค้นหาอยู่ อ่ะ อีกการปรับปรุงการเคลื่อนไหวตัวละครให้เป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเมื่อขยับลงจากบันไดพาดนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็เอ่อมีอาชีพจะบอกว่ามีการแก้ไขปัญหาแบบบั๊กนิดๆหน่อยๆนะคะ อย่างเช่นวิทย์วิสานะคะ อาวุธหลักก็แก้ไขปัญหาที่ปริมาณการฟื้นฟู เอ็ม พี มันสูงกว่าที่ระบุในคำอธิบายทักษะนะคะ เมื่อใช้ทักษะพระสุธาสั่นไหว และดังในก็เป็นเอ่อ ผ้าแสลงสลัวนะคะ แก้ไขปัญหาที่ถ้าน้ำหนักเกินก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ แล้วก็มีของรันนิดนึง การเดียนนิดนึง แล้วก็มีโดซาด้วย แต่โดซาไม่ได้มีการเอ่อ buff หรือ nerf damage อะไรใดๆนะคะ ตอนนี้ ต้องบอกว่ามีการเป็นการแก้ไขบั๊กปัญหา ของอืม skill นิดๆหน่อยๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อถ้าเบนหมอกทึบแสงดาบกายสิทธิ์นะคะ แก้ไขปัญหาที่พละกำลังลดลงไปสองเท่าในการโจมตีครั้งที่หนึ่งเมื่อใช้ท่านี้เนาะ อ่ะ แล้วก็เหยียบหน้าผาแก้ไขปัญหาที่บางครั้งไม่ทำงานแม้อยู่สถานะที่มีพละกำลังเพียงพอก็ตาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบแก้บั๊กนิดๆหน่อยๆ อ่า แล้วก็ประตูโซลาเรนะคะ มีการปรับเปลี่ยนแปลงค่าการใช้ความสามารถอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เฉพาะที่ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ง่ายๆก็คือ เอ่อ เหมือนปรับเกียร์ในโซลาเรให้สูงขึ้นเนาะ เพราะจากตอนแรกเป็นเหมือนแบบ ไอ วี ก็ปรับเป็น V อะไรประมาณนี้นะคะ เพิ่มฉายาที่สามารถได้รับจากการกำจัด monster ในพื้นที่อูรูทีอูรูคีทานะคะ แล้วก็อันนี้ก็แอบเป็น patch ที่แม่บ้านรอคอยนิดนึง <laughs> ก็คือขยายขอบเขตฟังก์ชันแลกเปลี่ยนไอเทมเป็นอัตราเสริมประสิทธิภาพนะคะทุกคน เผื่อใครไม่รู้ว่ากดตรงไหนก็กดตรงรูปบวกตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยในรูปเนี้ยนะคะ ตอนแรกแม่บ้านก็หาไปเถอะ <laughs> ก็ผลึกแห่งความสิ้นหวังนะคะ สามารถแลกเป็น fail stack หนึ่งร้อยได้แล้วนะคะทุกคน ก็เอาไปตีบวกกันนะคะ ใครจะตีบวกอะไรก็ตาม ก็จะมีเป็นการใช้หินดำกับผลึกแห่งความสิ้นหวังนะแลกได้ตั้งแต่ห้า fail ถึงหนึ่งร้อย fail เลยนะคะ ตั้งแต่ห้า fail ถึงสี่สิบห้า fail จะเป็นหินดำนะคะ ส่วนห้าสิบ fail ถึงหนึ่งร้อย fail จะเป็นผลึกความสิ้นหวังนะคะ ก็จะไล่ใช้เอ่อตั้งแต่ห้าก้อนสี่ก้อนจนถึงห้าสิบก้อนนะคะ ส่วนหินดำจะเป็นสี่ร้อยหกก้อนนะคะ ที่ขั้นสี่สิบห้านะ ก็จะประมาณนี้จ้า อ่า ต่อไปนะคะ เรื่อง monster เนอะมีการปรับลดเอ่อถ้าพูดง่ายๆคืออันนี้เกี่ยวกับ quest นิดๆหน่อยๆนะคะ ปรับให้ quest ทำง่ายขึ้นเหลือเป็น quest หลักอะค่ะ แล้วก็มีเกี่ยวกับคาตีนิดนึงที่โคมไฟแห่งเลเคียนะคะ หรือโคมไฟม่วง ปรับปรุงให้ผู้บังคับบัญชาคาตีปรากฏตัวเร็ว เอ่อ ยิ่งขึ้นหลังจากมีคำแจ้งเตือน แก้ไขปัญหาเทเรียการโจมตีบางประเภทของปืนใหญ่คาตีไม่ตรงกับเอฟเฟกต์ แก้ไขปัญหาที่ชื่อของ monster ถูกแสดงก่อน monster จะปรากฏตัวประมาณนี้นะคะ อ่า แล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวใหม่ๆที่ประเทศรุ่งอรุณนะคะ โดยเพิ่มเข้ามาทั้งหมดหก quest ด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องราวเนาะ ใครจะไปเก็บไปเสพก็ไปลุยเลย แม่บ้านทำไม่ครบเลยสรุป <laughs> สายขี้เกียจทำ quest แล้วก็เอ่อ patch เอ่อ patch สงครามฐานเข้าแล้วนะคะ ที่ว่าจะเปลี่ยนแปลง เอ่อเรียกง่ายๆคือเปลี่ยน node อะเนาะ แต่ว่าไม่ไม่ได้แบบ ก็คือเหมือนเดิม แค่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนเขตเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะบาเลนอเซเรนเดียนะคะ จะเป็น node ห้าขอโทษ จะเป็น node ห้าสิบคนแทนนะคะ ซึ่งห้าสิบคนก็จะ cap เกียร์ครึ่งหนึ่งอะเนาะ ส่วนเมเดียบาเลนเซียจะเป็น node เจ็ดสิบห้าคนนะคะ ที่ไม่ cap อะไรเลย ส่วนคาพิออนและคามาซิเวียจะเป็น node สามสิบคนแทนนะคะ ที่จะเป็นเหมือนแบบ cap เอ่อ node หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีการบอกเอ่อระดับป้อมปราการของทุกๆเขตเลยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงด้วยก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะ มีการปรับว่า จากอย่างสมมตินะคะของบาเลนอสเนาะตอนแรกเออแท่นบูชาอากริสเนี่ยเป็นระดับห้าตอนนี้ก็เหลือเป็นระดับสองนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีบอกด้วยนะคะว่า node แต่ละที่อยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้ใครจะมาดูก็เข้ามาดูได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันแสดงตำแหน่งตกกระทบของปืนใหญ่นะคะ วงเล็บระบบวิงก็ได้มีการเพิ่มเข้ามาให้กับปืนใหญ่แล้วนะ ก็น่าจะทำให้คนที่แบบอยากยิงจะงงมาก น่าจะแบบ เอ่อได้ฝึกได้อะไรกันดีขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการประกาศกิลด์ผู้นำในสงครามกุหลาบนะคะ หลังเปลี่ยนก็คือจะเป็นประเอ่อประกาศ วันเสาร์เวลาเที่ยงคืนถึงวันอาทิตย์เวลาตีหนึ่งประมาณนี้ ส่วนวัน ส่วนสมัครกองทหารที่สามจะเป็นวันอาทิตย์แทนนะคะ ประมาณนี้ คือปรับเวลาให้มันไม่ชนกับสงครามครอบครองอะไรค่ะ แค่นี้เอง แล้วก็ต่อไปอันสุดท้ายแล้วก็คือเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศและสิ่งกีดขวางบางส่วนค่ะ ก็เข้าของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายๆก็คืออะไรที่เราส่งไปบ่นไปว่าเขานะคะ เขาก็ได้ทำการปรับให้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีสถานที่ตรงไหนที่ใครแบบบ่นบ่นบ่นอยู่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็มีทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่งด้วยกันนะคะ ซึ่ง อืม อันนี้คือดีค่ะ ทางเข้าไปตีเฟอร์ริตทุกคนชอบวิ่งมาไปชนก็ปรับให้นะคะ blah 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 มีเยอะเลย มีหลายที่เลยนะคะ ซึ่งดีมาก เขาก็จะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแหละ ถ้าสมมติใครจังเจอตรงไหนเป็นสิ่งกีดขวางเวลาวิ่งมาอะไรก็ยังส่ง ticket กันไปได้นะคะ เนี่ยเขาจะค่อยๆทยอยปรับให้เนาะ แต่ว่าเขาอาจจะคอแบบปรับทีแบบหลายๆแห่งแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอนิดนึงนะ แต่ว่าส่งไปเถอะถ้าใครเจอนะ ซึ่งก็โอเค อ่ะสำหรับแผนวันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมจึ้งๆเลย กิจกรรมครบรอบ สิบ ปี Black Desert นะคะ ต้องบอกก่อนว่าครบรอบ สิบ ปีเนี่ยของเกาหลีนะ แต่ดีตรงที่เขาฉลองให้ทั่วโลกเลยนะคะ เอาง่ายๆก็คือเกม Black Desert อายุจะครบ สิบ ปีแล้วนั่นเองนะคะ ก็มีการแจกคอนอะไรใดๆนะคะ มาดูกันพร้อมๆกันเลย การพบกันที่แสนพิเศษพร้อมกับคอนตลอด สิบ สัปดาห์นะคะ ก็มีการแจกค้อนเจหนึ่งอันนะคะ เป็นค้อนค้อนเจเฉยๆ ไม่ใช่ค้อนตีประดับ ไม่ใช่ค้อนฝานะ แล้วก็หินครอน สองพันสิบสี่ ก้อน กล่องเลือกชุดนะคะ แล้วก็กระถางธูปเรียกความฝัน ก็คือที่เอาเวกมาสิบหนึ่งอัน กิจกรรมนี้ยาวๆถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ซึ่งขออนุญาตประกาศอีกรอบหนึ่ง เผื่อใครไม่รู้ อ่ะ เผื่อใครไม่ได้ดูหน้าเพจหรืออะไรใดๆนะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมจะมีงานเลี้ยงคาเฟออนนะคะ อืม จัดที่เกาหลีเด้อ อ่ะ ต่อไปก็คือ เอ่อ เราต้องไปคุยกับอีกอร์บาทาลีที่หมู่บ้านเวเรียนะคะ ในระยะเวลากิจกรรม ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบ สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ถ้าดูสรุปง่ายๆก็คือไปหาอีกอร์ แล้วอีกอร์ก็จะส่งเราไปคุยกับกับ เอ็น พี ซี รอบโลกเลยนะคะ อะไรประมาณนี้ <laughs> ซึ่งโอเค อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอ่อ จะได้รับเหรียญตาครบรอบ สิบ ปีนะคะ เมื่อเราสนทนาสั้นๆทุกวันนะคะ ไอ้หลานเรื่องให้ฉันโดดแมกนูนไปรอบโลกเลยนะเนี่ย ดูดิ เอ็น พี ซี คืออยู่รอบโลกเลยนะคะทุกคน <laughs> ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้รับเหรียญตาครบรอบ สิบ ปีกิจ เอ่อ เหรียญตาตัวเนี้ยทุกวันนะคะ วันละ หก อันกับอีกอร์บัตทารีนะคะ หลังจากเราทำ quest แล้ว ซึ่ง เอ่อ เขาบอกว่าจะสามารถได้รับเพิ่มเติมอีกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีกิจกรรมตามมาภายหลังนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทำได้ก็คือได้แค่ไปคุยกับอีกอร์บัตทารีก่อนนะคะ แล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ต่างๆ ตาม quest เดี๋ยว มันก็จะบอกว่าต้องไปที่ไหนบ้างนะคะ อืม โอเค แล้วก็เราสามารถสะสมเหรียญตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นของได้เนาะ ตะกูละหนึ่งครั้งก็คืออันที่พี่บ้านพูดไปเมื่อกี้เนาะ คอนเจจะใช้ เจ็ดสิบ อัน หินคอน ใช้ทั้งหมด หกสิบ อันแรกนะคะ แล้วก็ที่เวกมาสิบ ห้าสิบ อัน กล่องชุด สามสิบ เหรียญเด้อ แล้วก็มี ครบรอบ สิบ ปี ห้า เอ่อ สิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ที่ระลึกกรรมจนภัยร่วมกันจะเป็นน้องผู้ดำเดี๋ยวพาไปดูนะ เป็นรูปปั้นแบบนี้ อืม <laughs> เป็นเครื่องเรือนนะคะ แล้วก็ตาสัญลักษณ์ครบรอบ สิบ ปี สามสิบ อัน นอกจากนี้ก็มีให้แลกเปลี่ยนเป็นคัมภีร์พิเศษของ เจ ห้า อันนะคะ ตลอดปูนละ สิบ ครั้ง แล้วก็แลกเป็นทองได้ แลกเปลี่ยนได้ตลอด อันนี้ก็เผื่อแบบใครแลกหมดแล้วก็มาแลกเงินไปแล้วกันเนาะ เออส่วนน้องผู้ดำนะคะ ที่ว่าเอาไปตั้งในบ้านได้เนี่ย จะได้รับค่าประสบการณ์ต่อสู้บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทักษะบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิต และ drop item หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าทักษะความชำนาญบวก หนึ่งร้อย นะคะ โอเค สามารถมาดูชุดกล่องในกล่องเลือกความทรงจำ สิบ ปีได้นะ คร่าวๆก็คือจะมีชุดภาคเรียนพิเศษ เลิฟลี่บูม ทูตพยัคฆ์แห่งประจิมทิศ มานิธิมาทอฝันทหารเครยอน บุปผาจันทา เทอร์เมียน มารีน โบรแมน แล้วก็บัดดี้นะคะ อันนี้เลือกเอานะคะ ชอบอันไหนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาอีกนะคะ มันยังไม่หมดแค่นี้นะ แต่ตอนนี้เราได้ทางเดียวอยู่นะ โอเคนะ กิจกรรมการผจญภัยของผู้ดำโบราณที่เต็มไปด้วยพลังงานน่าสยองขวัญนะคะ สยองขวัญจริงเฟลเต็มเลย <laughs> กิจกรรมที่ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ ซึ่ง โอ้โห กลัวดิฉันไม่ตีบวกเหรอ <laughs> อ่ะ รางวัล เอ่อ ตามจำนวนที่เข้าเส้นชัยนะคะ จะมีอันที่หนึ่งจะเป็นห่อผ้าสยองขวัญนะคะ หนึ่งห่อเข้าสองครั้งได้อีกหนึ่งห่อ เข้าสามครั้งได้ห่อผ้าบอสสยองขวัญนะคะ แล้วก็สี่ครั้งเป็นห่อผ้าเปี่ยมความมืดมน ซึ่งทุกครั้งที่เข้าเส้นชัยก็คือเราจะได้ห่อผ้าสยองขวัญนะคะ แล้วก็เราสามารถ เอ่อ รับลูกเต๋าทุกวันจากการออนไลน์นะคะ ในตัว Y เนาะ ถึง หก พฤศจิกายน อืม ก็ เอ่อ ออนสามสิบนาทีจะได้รับเหรียญตาเปี่ยมความมืดมนสิบเหรียญนะคะ แล้วก็ลูกเต๋าสีม่วงของผู้ดำ แล้วก็หกสิบนาที ก็จะเป็นลูกเต๋าสีส้มนะคะ หรือสีแสดนะคะ ในเกมใช้คำว่าสีแสดเนาะ ก็จะออนครบหกสิบนาทีได้รับเหรียญตาเปี่ยมมืดมนเนี่ยทั้งหมด ยี่สิบ อันนะคะ ซึ่งตารางลูกเต๋าปะมันจะมีสองสี ก็คือถ้าทอยลูกเต๋าให้ลงตามสีที่ถูกต้องนะคะ เราจะได้รับรางวัลคูณสองเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมีการแจกแจงให้ฟังตรงนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งของข้างนี้ก็จะเป็นห่อผ้านะคะ แล้วก็เป็น fail stack ต่างๆ fail stack สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ เด้อ แล้วก็อุ๊ย ห่อผ้าสยองขวัญมีโอกาสได้น้องมังกรด้วยนะคะ น้องมังกรมานิมามานิมอตัวที่แม่บ้านมีที่ใครเคยถาม ซึ่งจริงๆน้องมันจะอยู่ใน ต้องบอกว่าไงเดี๋ยว น้องมันอยู่ในหอสุ่มฮาโลวีนนี่แหละทุกคน ซึ่งอู้ถ้าใครอยากได้ก็ขอให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็มีของอย่างอื่นอีกนะคะ เอ่อ ห่อผ้าบอสสยองขวัญจะเป็นสุ่มพวกพลังเวทของเบล หัวใจเบลอะไรหัวใจกามอ หัวใจคานาดาคูทูมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ห่อผ้าอันสูงสุดเลยก็นั่นแหละ สุ่มห่อ สุ่มหัวใจกามงกามอหัวใจคานเฟลสแต็กนะคะ ต่างๆ บลาบลาบลาประมาณนี้ อืม อืมฮึฮึกิจกรรมเหมือนกลัวแล้วไม่ตีบวกอะแจกเฟลฉ่ำๆเลยฮะ <laughs> การปรากฏตัวของผู้ล่วงลับแห่งป่าแอดเงาอันน่าสยองขวัญนะคะ ถึง หก พฤศจิกายน สวัสดีที่นักผจญภัยลาร่าเองค่ะ ส่งจดหมายมาเพราะมีเรื่องด่วนนะคะ <laughs> ก็มีเอ่อโบคราสนะคะ ปรากฏตัวขึ้นในพื้นที่ล่านะคะ ก็ฆ่ามันโบคราสหน้าตาแบบนี้นะ ก็คือหน้าตาเหมือนในตัวที่อยู่ในป่าแอดนั่นแหละทุกคน ซึ่งถ้าเราฆ่าเขานะคะ เราจะมีโอกาสได้ห่อผ้าอันมืดมน แล้วก็ท้องแท่ง หนึ่งร้อย จี ก็คือ หนึ่ง เอ็ม แล้วก็เฟลสแต็ก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ สกินความทรงจำนะคะ บาบาบา ซึ่งถ้าเกิดโมคามันปรากฏตัวแล้วเราไม่ฆ่าเขา เขาจะหายไปหลังจากสองนาทีนะคะ แล้วก็มี quest กิจกรรมจาก Spook นะคะ จงตามหา Spook ตัวจริงนะคะ เมื่อเอ่อตอนกลางคืน <laughs> เมื่อเป็นเวลากลางคืนในตอนเอ่อในไฮเดลไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเป็นเวลากลางคืนในโลกของ Black Desert นะคะ จะมีกิจเอ่อรับ quest กับผู้ดำชื่อ quest กิจกรรมจงตามหา Spook ตัวจริงนะคะ ซึ่งเขาจะอยู่ในไฮเดลตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะรับเหรียญตาเปี่ยมแห่งความมืดมน ยี่สิบ อันเด้อ ทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งเอ่อกิจกรรมเหรียญตาเปี่ยมแห่งความมืดมนเนี่ย สามารถไปแลกได้ มันจะอยู่ใน ยู อาร์ รวมทรัพย์สินนะคะ ทุกคน มุมขวาบนเนาะ อย่าลืมนะ ก็จะมีสิ่งของที่เรียกได้นะคะ ตระกูลละหนึ่งครั้งก็คือใบแปลงร่างนะคะ <laughs> ใบแปลงร่างเป็นไอตัวนี้ทุกคน เอาไปแปลงร่างเล่นได้ <laughs> เหมือนจะเป็นใบถาวรนะคะ ก็คือเอาไว้แปลงร่างเล่นได้เลย ใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญนะคะ แล้วก็ Fail Stack หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าสิบ เหรียญเช่นเดียวกัน ต่อไปแลกเปลี่ยนตระกูลได้ตระกูลละสองครั้งนะคะ ก็คือคุกกี้กอสปี้ฮาโลวีนกับคุกกี้ติ๊กต็อกฮาโลวีนนะคะ ใช้สิบเหรียญแลก แล้วก็ตระกูลละห้าครั้งก็คือใช้เหรียญละสิบห้านะคะ แลกห่อผ้าสยองขวัญได้สองห่อ ห่อผ้าบอสสองห่อ ห่อผ้าเปลี่ยนความมืดมนสองห่อนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนได้ตลอดก็จะเป็นทองแท่ง สิบ จี หนึ่งอันนะคะ อยากรู้เกี่ยวกับใบแลกเปลี่ยนเดี๋ยวมันมีบัตรผ่านพิเศษเดี๋ยวไปว่ากัน แล้วก็ เออ นี่อิซาเบลาจะมาเป็นบอสให้นะคะ คิดว่าแบบนั้นนะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเดี๋ยวรอเลย แล้วก็ อืม ประมาณนี้ โอเค ไปเลย ต่อไปไปดูนี่กัน กิจกรรมบัตรผ่านพิเศษนะคะ เดี๋ยวช่วยกันดูว่ารอบนี้คุ้มไม่คุ้มนะคะ กิจกรรมรางวัลพิเศษ รายวันบัตรผ่านพิเศษรายวันต้อนรับฮาโลวีน ก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขายถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา แต่ว่าของรางวัลเนี่ยอยู่ถึง สิบสอง ธันวาเนาะ ซึ่ง อืม อันนี้เหมือนราคาไม่ตรงนะ <laughs> มัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะ ใน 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 ในเกมอะ เปิดดูอยู่ แต่ก็นั่นแหละ ซึ่ง เอ่อ อันเนี้ยมันจะมีสองอันนะคะ เท่าที่ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คือถ้าเกิด ถ้าใครแบบอยากได้เฟลอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แม่บ้านคิดว่าเติมก็คุ้มค่ะ แต่ก็แอบจุกๆอยู่ เพราะมันแพงเหมือนกัน แต่ถ้าใครมีใบลดราคาแม่บ้านว่าได้อยู่นะ เพราะว่าช่องตรงช่องเติมอะเราจะได้หินคอนห้าร้อย ได้เฟลสแต็กร้อยสิบนะคะ แล้วก็ เอ่อ ได้ต้นกำเนิดแห่งความสะสมแห่งความมืดด้วยนะคะ ประมาณนี้ ซึ่งคือมันโอเคอยู่สำหรับคนที่จะเอาไปตีบวกนะคะ แต่ถ้าแบบใครไม่ได้ตีบวกหรืออะไรเงี้ยแม่บ้านก็ว่ามองว่าแอบแพงไปนิดนึง แต่ถ้ามีใบลดราคาเหลือสักสี่ห้าร้อยเนี่ยก็น่าไอ้นี่อยู่ แต่อย่างที่บอกคือถ้าใครไม่ได้ตีบวกก็ข้ามไปได้เลย ก็คือไม่ต้องเติมก็ได้สำหรับคนที่จะไม่ได้จะตีบวกนะคะ ทีนี้เอ่อมันจะมีหลักฐานพิเศษรายวันเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งเอาไปแลกของได้ เอ่อซึ่งหลักฐานพิเศษเนี่ย เขาเขาให้เป็นไอ้นี่ค่ะ คือเราสามารถได้รับได้จากรางวัลพิเศษรายวันที่จะวนมาเป็นรอบๆนะคะ ก็พูดง่ายๆก็คือเก็บไว้อะก็คือเก็บใบเนี้ยไว้แล้ว เมื่อถึงกำหนดก็คือเมื่อใบมันถึงอะค่ะ รู้สึกว่ามันจะได้มาห้าใบหรือไงเนี่ยแหละ ก็คือเขาจะให้ใบเนี้ยมาเรื่อยๆ ซึ่งเราก็คือต้องรอบัตรผ่านพิเศษวนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ไม่ต้องเติมนะ อันนี้ไม่ต้องเติมทุกคนได้เหมือนกันหมดนะคะ ก็คือเก็บไว้แล้วมันจะมีของข้างในให้แลกนะคะ ซึ่งดีมาก อันนี้ดีมากนะคะ ก็จะมี เอ่อ เฟลสแต็ก ร้อยห้าสิบแลกได้สองใบ ร้อยยี่สิบแลกได้สี่ใบนะคะ ทั้งหมดห้าสิบเหรียญสี่สิบ สี่สิบ เอ่อ ตั๋ว เขาเรียกเป็นตั๋วแล้วกัน แล้วก็มีหินคอน สองพัน หนึ่งพัน เฟลสแต็กมี มีหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ เอ้ย เออ อันนี้มันเขียนซ้ำปะเนี่ย มีหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ อันนี้น่าจะเดาว่าร้อยสี่สิบแต่ไม่แน่ใจ แล้วก็มีหอหินคอน มีพรคำอาซิลหนังสือเอามูลสิบห้าวันด้วยนะคะ แล้วก็มีอันนึงที่ถ้าเผื่อใครสนใจก็แนะนำว่าให้มาแลกนะคะ เพราะว่าน้องไม่ ไม่ค่อยนำมาวนขายให้ค่ะ ที่แล้วก็มาลงบัตรผ่านพิเศษเหมือนกัน ก็คือน้องมังกรตัวสีขาวหรือมังกรน้ำแข็งนะคะ ชื่อในเกมคือราโนนะ ใช้สิบ ใช้สิบตัวแรกนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราต้องรอสะสมกันไป สัตว์เลี้ยงเนี่ยมีลามาขนปุย เสือดาวหิมะ เอเรเทีย น้องมังกร ลาโน แล้วก็สกาหลงทางฟอร์กันเด็กนะคะ ใช้สิบ ใช้สิบตัวหมดเลย ประมาณนี้ ก็ถ้าใครอยากได้น้องมังกรสีขาวจริงๆ ก็แนะนำให้เก็บมาแลกนะคะ เพราะว่า ตอนแรกน้องมันตัวแจกฟรี แล้วมันก็เอามาลงในบัตรผ่านพิเศษรอบหนึ่ง แล้วมันก็หายไปนะคะ เป็นปีแหละ เออ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครอยากได้แนะนำให้แลกมังกร แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบมังกรก็แลกอย่างอื่น เออ มีเสือดาวดำราตรีด้วยนะทุกคน เป็นเหมือนแบล็คแพนเทอร์อะ แต่ว่า <laughs> น้องอยู่ใช้สิบสองตัวนะคะ ส่วนแม่บ้านก็สนใจหินคอนกับเฟลสเต็ก <laughs> โอเค นี่ไง หลักฐานพิเศษได้ห้าอันนะคะ เออ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมแล้วก็แพทอัปเดตทั้งหมดของวันนี้เนาะ ก็คือจุกๆกันไปเลย โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย